ลึกไม่ลับกับอาร์ทเอกรัฐ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามลึกไม่ลับในเข้มข่าวค่ำกับผมอาร์ทเอกรัฐนะครับก็วันนี้ยาวนานนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าตีสี่ตีห้าไล่เรียงกันไปที่สภาและกลับมาที่นี่ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมอยู่ด้วยกันผมมีเบื้องลึกเบื้องหลังเยอะมากๆที่อาจจะไม่ได้ยินได้ฟังที่ไหนมาเล่าสู่ฟังพอสมควรนะครับแต่ว่าวันนี้อย่างที่ย้ำไปนะครับวันนี้เลื่อนพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคุณเศรษฐาเป็นนายกเลื่อนเอาไปก่อนนะครับพิธีรับพระราชโองการเลื่อนไปก่อนเดิมทีจะเกิดขึ้นในช่วงค่ำวันนี้ที่พรรคเพื่อไทยแต่ว่าก็เลื่อนไปแล้วทีนี้อยากให้ย้อนกลับไปดูครับหลังจากที่มติที่ประชุมร่วมรัฐสภาเห็นชอบมติ ให้คุณเศรษฐานั้นเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเสร็จสิ้นไปเมื่อช่วงเย็น บรรยากาศที่พรรคเพื่อไทยก็คึกคักครับคุณเศรษฐาเข้ามา แล้วก็เปิดใจกับพี่น้องสื่อมวลชนมวลชนที่มาต้อนรับเอาไว้บางช่วงบางตอน ในการเตรียมทำหน้าที่ในครั้งนี้ครับ
ผมอยากจะขอขอบคุณ ประชาชนคนไทยทุกคน พรรคร่วมรัฐบาล ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ ท่านวุฒิสมาชิกทุกท่านที่ร่วมในการโหวตในวันนี้ ผมจะพยายามทำหน้าที่ ให้ดีที่สุด ลืมลืมความเหน็ดเหนื่อย ยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคนครับขอบคุณครับ
นี่ครับก็ย้ำว่าจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดลืมความเหน็ดเหนื่อยยกระดับความเป็นอยู่ประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
เรื่องของตำแหน่งแห่งที่อื่นๆจะควบรัฐมนตรีคลังไหมต่างๆคุณเศรษฐายังไม่พูดอะไร เดี๋ยวรอพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งก่อนนะครับ แล้วก็ย้ำเดี๋ยวมีบางช่วงที่ชูกำปั้นก็พร้อมลุยงานเต็มที่ นี่นะครับก็เป็นบางช่วงบางตอนทีนี้ท่านผู้ชมเราย้อนกลับไปดูสั้นๆนิดหนึ่งครับ อยากจะเปรียบเทียบให้เห็นหน่อยว่าที่สุดแล้ววันนี้ผมวิเคราะห์ท่านผู้ชมฟังไปแล้วแต่เมื่อวานคงจำกันได้ว่าวันนี้ แนวโน้มฉลุยสูงอย่างที่บอกไปเพราะเมื่อวานนี้ไปพูดคุยกับสวท่านหนึ่ง ก็อย่างที่เล่าท่านผู้ชมฟังไปฟันธงไปแล้วเมื่อวานนี้โอกาสฉลุยเป็นไปได้เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วทีนี้เทียบคะแนนนิดนึงครับการโหวตในรอบที่หนึ่งคือสิบสามกรกฎาคม ท่านผู้ชมดูฝั่งซ้ายสุดก่อนนะครับดูดูดูไล่ลงมานะ คุณเศรษฐาเนี่ยคะแนนเห็นชอบสี่ร้อยแปดสิบสองไม่เห็นชอบหนึ่งร้อยหกสิบห้างดออกเสียงแปดสิบเอ็ดดูดูเรียงแถวกลางแบบนี้นะครับ ทีนี้ในสวสองร้อยสี่สิบเก้าคนเนี่ย ทะลุเลยครับเห็นชอบหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับแล้วก็ไม่เห็นชอบสิบ สอง แล้วก็รวมไปถึงงดออกเสียงอีกจำนวนหนึ่ง นี่นะครับจริงๆน่าจะน่าจะ แปดสิบ กว่านะงดออกเสียงเนี่ยนะ อ่ะทีนี้สสสี่ร้อยเก้าสิบแปดคนเนี่ยรวมทั้งหมดเห็นชอบสามสามศูนย์ไม่เห็นชอบหนึ่งห้าสองงดออกเสียงสิบสามนะครับฝากฝั่งคุณพิธาขวามือลองย้อนกลับไปดูนิดนึง คุณพิธาเห็นชอบสามร้อยยี่สิบสี่คะแนนรวมนะครับไม่เห็นชอบหนึ่งร้อยแปดสิบสองงดออกเสียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ขีดเส้นใต้เฉพาะสวขอสวพอนะ สองร้อยหกคนเนี่ย มาประชุมแค่นั้นนะเห็นชอบสิบสามคนครับ ไม่เห็นชอบสามสิบสี่ งดออกเสียงทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นี่ครับ ดังนั้นเนี่ย รอบที่แล้วเห็นชอบสิบสามคนให้คุณพิธารอบนี้ ไฟเขียวหนึ่งร้อยห้าสิบสามคนอย่างที่ เราวิเคราะห์แล้วก็ประเมินไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ด้วยทีนี้เก็บตกนิดนึงครับวันนี้ท่านผู้ชมผมก็นั่งไล่ติ๊กแล้วก็รายงานข่าวให้ท่านผู้ชมเห็นใน พี พี ที วี ตลอดทั้งวันเนี่ยนะ ก็พยายามจะหยิบในบางมุมระหว่างที่เราเอะใจบางชื่อบางช่วง ลิสต์ต่อไปเนี้ยน่าสนใจครับอันดับแรกที่เราจะเห็นคือคุณเฉลิมอยู่บำรุง แกนนำพรรคเพื่อไทย ไม่ ไม่มาครับ ตามรายงานบอกว่าคุณเฉลิมนั้นป่วยผมเช็คไปที่แกนนำบอกคุณเฉลิมป่วย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ไม่มีแม้แต่เสียงเรียกไม่มีครับ ไม่มาโหวต ไปขวามือสุด ขวามือสุดแล้วกับแถวด้านล่างสุดเนี่ย ต้องเรียกว่าเข้มข้นที่สุดครับพรรคค่ายสีฟ้า ห้าท่านที่เหลือที่หยิบยกมาให้เห็นภาพเลยนะ คุณเดชอิศขาวทองผมเล่าให้ฟังแบบนี้ ตอนผมนั่งไล่ติ๊กติ๊กติ๊กเนี่ยนะครับคุณเดชอิศเนี่ยดอเด็กนะ เลขาธิการสภาอ่านชื่อคุณเดชอิศขาวทอง คุณเดชอิศเคยเคยยอมรับกับผมเนี่ยแหละครับว่าไปพบคุณทักษิณจริงๆนะ และถ้าท่านผู้ชมจำได้ว่ามติที่ประชุมสสประชาธิปัตย์เนี่ยเขาให้งดออกเสียงนะครับ ให้งดออกเสียงตอนแรกคุณเดชอิศไม่ได้ขานชื่อแล้วตอนช่วงเกือบเกือบหกโมงเย็น คุณเดชอิศมาลงคะแนนภายหลังและสุดท้ายเห็นชอบคุณเศรษฐาทวีสิน ให้เป็นนายกรัฐมนตรีเห็นชอบครับรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ แล้วจริงๆก็พ่วงอีกท่านหนึ่งผมเอาอีกท่านหนึ่งกันแล้วกันคุณชัยชนะเดชเดโชครับสสนครก็ติ๊กถูกครับเห็นชอบคุณเศรษฐาทวีสินเช่นเดียวกันครับ แล้วก็พ่วงมาอีกทั้งหมดสิบหกคน ที่เป็นสสประชาธิปัตย์สิบหกคนครับ ทีนี้อีกสามท่านที่เหลือเนี่ย ให้ท่านผู้ชมไล่เรียงดูเมื่อครู่นะ คุณชวนหลีกภัย คุณชวนหลีกภัยเนี่ย ไม่เห็นชอบเลยครับ คุณบัญญัติบรรทัดฐานไม่เห็นชอบ เป็นคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รักษาการหัวหน้าพรรคที่งดออกเสียงดังนั้นคุณจุรินทร์ทำตามมติที่ประชุมสสพรรค ค่ายสีฟ้าดูจะหนังม้วนยาวนับจากนี้เพราะมีถึงสิบหกคนที่ไปโหวตเห็นชอบ ความหมายมีนัยยะ มากมายเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดว่าในวันสองวันนี้คงมีโอกาสพูดคุยคุณเดชอิศขาวทองแล้วครับว่าทิศทางประชาธิปัตย์นั้นจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร หัวหน้าพรรคยังไม่มีเลยนะวันนี้ น่าสนใจนะครับนี่คือแง่มุมแหลมคมที่เกิดขึ้นมาเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไป ท่านผู้ชมมันมีแง่มุมแบบนี้ครับว่าณวันนี้ที่เราเห็นเนี่ยผมมองข้ามช็อตไปเลยนะครับณวันนี้หลังจากคุณเศรษฐาเป็นว่าที่วันนี้ต้องใช้คำว่าหน้าที่ว่าที่นะครับว่าที่นายกคนที่สามสิบกระบวนการขั้นตอนผมอธิบายนิดหนึ่งครับ รอรอพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกก่อน และหลังจากนั้นก็จะมีพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง นี่นะครับถ้าเสร็จสิ้นเรียบร้อย ตัวคุณเศรษฐาจะเป็นนายกเต็ม และก็จะมีหน้าที่ที่จะ นำรายชื่อคณะรัฐมนตรีประกอบกันสามสิบห้าคนรวมคุณเศรษฐาเป็นสามสิบหกคน นำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งครม.ทั้งคณะ สามสิบห้าบวกหนึ่งไม่เกินสามสิบหกคน เมื่อโปรดเกล้าเรียบร้อยรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้นะครับทั้งสามสิบหกคนจะต้องเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ ทันทีที่เสร็จสิ้นก็จะเริ่มต้นนับหนึ่งปฏิบัติหน้าที่ และครม.รักษาการพลเอกประยุทธ์ก็จะพ้นจากหน้าที่ไปในห้วงเวลาเดียวกันนั่นเอง แต่ทีนี้คำถามคือว่า ท่านผู้ชมผมกางตัวเลขเสถียรภาพณวันนี้เนี่ยสิบเอ็ดพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ กับตัวเลขสามร้อยสิบสี่เสียงคำถามคือ มั่นคงขนาดไหน มั่งคั่งทางตัวเลขแต่จะมั่นคงจริงไหม สามร้อยสิบสี่เสียงจากสิบเอ็ดพรรคการเมืองณวันนี้เนี่ยนะครับ มันน่าสนใจครับเพราะ เสียงเยอะจริงๆเสียงเกินกว่าสองร้อยห้าสิบทะลุไป เกินกว่าสองร้อยห้าสิบไปหกสิบสี่เสียงครับ ในอนาคตจะเอาใครออกยังไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าในสิบเอ็ดพรรคมันก็น่าสนใจว่ามันจะสั่นคลอนขนาดไหนกระทั่งถ้าดูต่อไปโควต้ารัฐมนตรีอีกรอบหนึ่งที่เคยขีดเส้นใต้แล้วก็แบ่งจัดสรรปันส่วนหารเก้าด้วยนะ มันจะออกมาเป็นโควต้าเดิมหนึ่งสี่หนึ่งเพื่อไทยนะครับแปดรัฐมนตรีเก้ารัฐมนตรีช่วยบวกหนึ่งนายกเป็นสิบแปดภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดเสียงสี่บวกสี่ Family Game สี่บวกสี่เป็นแปด พลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับสองบวกสอง รวมไทยสร้างชาติสองบวกสอง สองพรรคเนี่ยผมเล่าท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งครับ ระหว่างแทรกกลางนิดหนึ่ง วันนี้มีโอกาสพูดคุยแหล่งข่าวหลายท่านก็ว่ากันว่ามีบางคนฉุนเฉียวไม่น้อย เพราะสสมากกว่าอีกพรรคหนึ่งแต่ได้โควต้ารัฐมนตรีเท่ากัน แล้วมีรายงานบางช่วงนะครับผมคุยกับสวบางท่านนะ ก็มีความพยายามจะพูดคุย เพื่อที่จะให้ผลโหวตออกมาเป็นไม่เห็นชอบ ในการโหวตคุณเศรษฐาณวันนี้ด้วยผมได้รับคำยืนยันจากปากของแหล่งข่าวสว สองถึงสาม ท่าน โดยตรงนะครับว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังเกิดขึ้นเรื่องนี้จริงๆครับ กลับไปดูโควต้ารัฐมนตรีเมื่อครู่นอกเหนือจากพลังประชารัฐสองบวกสองรวมไทยสร้างชาติสองบวกสองก็จะมี คุณท็อปวราวุธ ชาติไทยพัฒนาหนึ่งตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการและก็รวมไปถึงพรรคประชาชาติหนึ่งรัฐมนตรีว่าการนี่นะครับจริงๆอาจารย์วันนอร์ก็เป็นประธานสภาอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน รวมสามสิบห้าบวกหนึ่ง ทีนี้ท่านผู้ชมมันมีจุดสำคัญแบบนี้ครับ ถ้าเราไปดูเนี่ยนะสัก สามสี่ สัปดาห์ที่ผ่านมา รายชื่อที่ปรากฏ ตามจุดต่างๆปรากฏผ่านสื่อต่างๆแบบนี้เนี่ยนะครับ พรรคเพื่อไทยณวันนี้เป็นแกนนำในคู่รัฐบาลชุดใหม่ชุดนี้ แนวนโยบายต่างๆต้องเดินหน้า มันมีอยู่หลายกระทรวงครับที่พรรคเพื่อไทยพลาดไม่ได้ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นแล้วครับการพูดคุยในระยะต่อไปในห่วง สามสี่ วันใน สองสาม วันนี้ เมื่อตัวเลขได้แล้วเนี่ยมันก็จะถึงเวลาของการที่จะพูดคุยเรื่องตำแหน่งแห่งที่กระทรวงนั้นกระทรวงนี้ตำแหน่งใดเหมาะสมไม่เหมาะสมสอดคล้องกับนโยบายหรือไม่เพราะเดี๋ยวก็ต้องคลอดออกมาเป็นนโยบายของ รัฐบาลนะครับและต้องไปแถลงต่อรัฐสภานะ หลายๆกระทรวงที่เพื่อไทยพลาดไม่ได้เช่นกระทรวงการคลัง เช่นกลาโหมนะครับเช่นพาณิชย์เช่นเกษตรเช่นมหาดไทยแบบนี้ คือพูดง่ายๆว่าพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ถ้าพลาดเสร็จปุ๊บเนี่ยความสั่นคลอนมันจะเกิดขึ้นในฐานะแกนนำพรรครัฐบาล ท่านผู้ชมวันนี้ตอนช่วงที่ผมไปทำข่าวตอนเช้าตรู่นี่นะครับ ก่อนที่คุณทักษิณจะมาถึงเนี่ยนะ ปรากฏผมไปเจอแกนนำหลายท่านครับ หนึ่งในคนที่ผมมีโอกาสไปพูดคุยคือคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย คุณสมพงษ์นั่งอยู่ผมนั่งไปคุยคุณสมพงษ์สักสักยี่สิบนาทีได้ก็พูดคุยไปกันมา เป็นหนึ่งในคนที่ใกล้ชิดคุณทักษิณที่สุดคนหนึ่ง หลายท่านคงทราบกันดี ผมก็ถามคุณสมพงษ์ไปตรงๆว่าถ้าวันนี้บทผ่านเรียบร้อยครม.ชุดนี้หน้าตาที่มีสิบเอ็ดพรรคเป็นขั้นต่ำนี่นะครับ สามร้อยสิบสี่เสียงเนี่ยจะมั่นคงขนาดไหน แล้วข้อจริงการที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ยเอาจริงๆนะ มันจะช่วยกู้ ชีวิตพรรคเพื่อไทยขึ้นมาได้จริงๆเหรอ เดินหน้าขึ้นมาได้จริงๆใช่ไหมมีผลอย่างไรเสถียรภาพนิ่งขึ้นจริงไหมฟังบางช่วงคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ดูครับ แต่ว่าในเรื่องความเชื่อมั่นต่างๆจะสามารถทำให้เพื่อไทยที่อาจจะมีเสียงติดลบไปหน่อยในช่วงนี้มันกลับคืนมาได้ไหมครับคุณสมพงษ์
ผมคิดว่า ในฐานะที่ตัวท่านนะที่เคยเป็นหัวหน้าแล้วก็เคยทำงานให้กับเราเนี่ย โดยจิตใจของพี่น้องประชาชนของคนเสื้อแดงแล้วก็พวกเราที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดเนี่ยผมเชื่อว่ากลุ่มเหล่านี้ยังอยู่และเมื่อท่านมา กลุ่มเหล่านี้จะมีกำลังใจมากคงจะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยอยู่ในสถานะที่ดีขึ้น
นี่ครับท่านผู้ชมอีกท่านหนึ่งที่ผมไปเจอคือวันนี้มีนักการเมืองอดีตนักการเมืองหลายท่านมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูภาพคุณทักษิณนะ ปรากฏว่าผมไปเจอคุณระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์ครับ อดีตสว ไม่เจอคุณระเบียบรัฐนานมาก ผมก็เลยถามคุณระเบียบรัฐไปตรงๆว่าการกลับมาของคุณทักษิณนี่นะครับ มันส่งผลโดยตรงกับการจับขั้วในรอบนี้ไหมและกังวลหรือไม่ ว่าการจับขั้วเปลี่ยนข้างทางการเมืองรอบนี้ จะทำให้พรรคการเมืองคือพรรคเพื่อไทยกลับมาไม่ได้อีกฟังคุณระเบียบรัฐดูครับ พี่แดงกังวลไหมครับเรื่องของการเอาละอาจจะต้องข้ามโค้งข้ามขั้วต่างๆและความรู้สึกประชาชนส่วนหนึ่งอาจจะไม่ค่อยพอใจมากนักเรากังวลเรื่องนี้ไหม
น้องน้องต้องเข้าใจนะลูกเขาทำดีที่สุดแล้วนะ พยายามทำที่สุดแล้วนะคะแล้วแล้วคุณจะเอาสิ่งที่เป็น ความคิดที่สุดโต่งไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ปรับเลยคนเราถ้าไม่ปรับมันก็อยู่ไม่ได้หรอกค่ะนะคะคือไม่ใช่ว่าบอกว่าเห็นแก่ตัวอยากเป็นรัฐมนตรีตัวสั่นอะไรไม่ใช่นะไม่ไม่ไม่ใช่อยากเป็นรัฐบาลตัวสั่นอะไรเงี้ยแต่ว่า มัน มันเหตุผลที่เราจะต้องเอาประโยชน์ส่วนตนน้อยกว่าประโยชน์ส่วนรวมนี่คือความคิดพี่แดงนะ
นี่ครับและท่านผู้ชมผมพาไปย้อนดูวินาทีประวัติศาสตร์อีกสักรอบหนึ่งย้อนกลับไปเมื่อช่วงเช้านะ วินาทีที่คุณทักษิณเนี่ยออกมา แล้วก็กราบพระบรมฉายาลักษณ์ ในจังหวะนั้นรอบ สิบห้า ปี หนึ่ง เดือนดูจังหวะนั้นอีกสักครั้งหนึ่งครับ
คุณทักษิณใส่สูท สวมสูทเนคไทสีแดง นี่ครับคุณทักษิณชินวัตรเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วครับตอนนี้
นี่ครับ แล้วก็เดินเข้ามา
ใส่สูท
แล้วก็ก้มกราบพระบรมฉายาลักษณ์
สวมสูทเนคไทสีแดง
จังหวะนี้
มาพร้อมคุณแพทองธารชินวัตรครับ
นี่นะครับ แล้วก็หลังจากเสร็จสิ้นตรงนี้เนี่ย
เป็นวินาที
คุณทักษิณใช้เวลาประมาณสัก ไม่ถึงสี่นาทีผมจับเวลานะ ประมาณสามนาทีกับสี่สิบแปดวินาทีผมจับเวลาอยู่อาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยแต่ไม่ถึงสี่นาทีนี่ครับจังหวะนี้ หลังจากนั้นก็ทักทาย คุณภูมิธรรมเวชยชัย ใช่ครับ นี่ครับแล้วก็ทักทายบรรดาแกนนำ ที่มาเฝ้ารอณตรงนั้น นี่ครับจังหวะนี้ ก็จะแตกต่างกันไปกับเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะ นี่ครับท่านผู้ชมดูไทม์ไลน์สั้นๆครับ คุณทักษิณเนี่ยย้อนกลับไปดูนะเราก็เฝ้ารอการที่สุดแล้วผมได้รับคำยืนยันจากนักการเมืองสองท่านว่ามาแน่ๆย้อนกลับไปตอน เจ็ดโมงเช้าออกจากสิงคโปร์ เก้าโมงจริงๆถึงตอน แปดโมงห้าสิบเจ็ดนาที landing ที่ดอนเมือง สิบโมงยี่สิบถึงศาลฎีกา สิบโมงสี่สิบศาลฎีกาออกหมาย ขังคุณทักษิณสามคดีรวมโทษแปดปี สิบเอ็ดโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับเดินทางเข้าเรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพ นี่นะครับ คนที่มาเฝ้ารอหนึ่งคนก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทิน คุณสมศักดิ์ก็เป็นหนึ่งในคนใกล้ชิดคุณทักษิณนะครับ ช่วงวันเกิดก็บินไปที่ฮ่องกงด้วยนะ อยากให้ฟังบางช่วงว่าวันนี้ที่กลับมาแล้วเห็นเนี่ย ปลื้มใจขนาดไหนฟังบางช่วงคุณสมศักดิ์เทพสุทินสักครั้งครับ
ผมแอบไปแตะมือท่านอ่ะนะท่านไม่ได้มาแตะมือผมหรอก เพราะคนเยอะนะครับ
ท่านได้พูดอะไรบ้างพี่ท่านพูดอะไรหรือส่งสัญญาณหรือส่ง
ไม่ได้ไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรครับ ก็ ท่านมีความรู้สึกว่าปลาบปลื้มผมเข้าใจว่าท่านจะ ไม่ผอมก็อ้วนนะนะแต่ดูใส่สูทแล้วก็ยังเหมือนเดิม
สุขภาพร่างกายยังแข็งแรง
ดูดูหนุ่มกว่าผมอีก
พี่เห็นว่ามีการจับมือมือท่านเย็นไหมหรือยังไงพี่หรือมือ
เอามือมือไม่เย็นมือสบายสบาย สบายสบายแล้วดู ท่านท่านอบอุ่นนะท่านอบอุ่น ก็ ถ้านับตั้งแต่ปีครั้งแรกที่ท่านเดินทางออกไปก็สิบเจ็ดปีนะนานมากก็ ก็เป็นสิ่งที่ เราดีใจครับ เราคิดว่าพี่น้องประชาชน ส่วนส่วนใหญ่ที่อยากให้มาแก้แก้ปัญหาก็ดีใจ
นี่ครับหลังจากนั้นไปศาลฎีกาแล้วก็ไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพท่านผู้ชมดูสรุปสั้นๆนะครับ สามคดีของคุณทักษิณที่สิ้นสุดไปแล้วจริงๆสี่คดีนะแต่หนึ่งคดีเนี่ย ขาดอายุความไปแล้ว นี่คือสามคดีที่สิ้นสุดไปแล้วสั้นๆเมื่อวานผมเล่าไปรอบหนึ่งดูสั้นๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ปล่อยกู้ Exim Bank ศาลฎีกาพิพากษาจำคุกสามปีไม่รอลงอาญาคดีหวยบนดินจำคุกสองปีไม่รอลงอาญาคดีแก้ไขสัมปทานเอื้อชินคอป ศาลฎีกาพิพากษาจำคุกห้าปีไม่รอลงอาญาแต่ว่า สั่งจำคุกเนี่ยทั้งหมดเป็นแปดปีนะครับเพราะว่ามีการนับโทษซ้อนกัน นี่นะครับก็คือสั้นๆคือแปดปี นี่นะครับคดีแก้สัมปทานกิจการโทรคมนาคมเอื้อชินคอปนั้นเนี่ย ให้นับโทษต่อจากคดีหวยบนดินเอาจำตัวเลขคือแปดปีกันแล้วกันทีนี้ท่านผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามาให้ฟังเนี่ยนะครับ ไล่เรียงมาตั้งแต่โควต้ารัฐมนตรี ทิศทางพรรคเพื่อไทยต่างๆมุมมองคุณระเบียบรัฐมุมมองของคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์มุมมองอดีตแกนนำหลายๆท่านมาจนถึงการกลับเข้ามาของคุณทักษิณเนี่ย รัฐบาลเพื่อไทยต้องเดินหน้าต่อไป ผมอยากฟังมุมมองสักสักนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาที่คลุกคลีกับพลเอกประยุทธ์เป็นอาจารย์พลเอกประยุทธ์มา แล้ววันนี้อย่างที่บอกไปว่าในระหว่างวันโหวตในการโหวตวันนี้ที่ประชุมสภาเนี่ยนะ มีใครบางคนฉุนฉุนหนักครับ ฉุนหนักครับมีใครบางคนเล่าผมฟังว่ามีบางคนฉุนหนัก และก็ท่านจะก็จะเห็นจากการโหวต งดออกเสียงในสมาชิกวุฒิสภาในหลายๆหลายสิบท่าน ท่านผู้ชมก็ลองเดาเอาดู ผมให้ท่านพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิช สมาชิกวุฒิสภานะครับเตรียมทหารรุ่นพี่พลเอกประยุทธ์ ประเมินให้ฟังว่าณวันนี้ เดินหน้าเนี่ยไปกันได้ขนาดไหนรัฐบาลชุดนี้และ พลเอกประวิตรณวันนี้จะวางมือหรือไม่ หรือยังมีช่องทางสำหรับพลเอกประวิตรอยู่ฟังข้อมูลชุดนี้ดูครับ แต่ตัวพลเอกประวิตรอยู่นิ่งๆในฐานะหัวหน้าพรรค
ครับ
และสสไม่ถอยไม่ถอยจากสองตำแหน่งนี้ด้วย
ไม่ถอยแน่นอน
อืมอืมอืม
แล้ววันหนึ่งท่านอาจจะเป็นนายกก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหม
ยังยังมีโอกาส
เอ้าก็ รัฐบาลไทยอ่ะมันอยู่ครบสี่ปีกันที่ไหนแล้วนะฮะสถิติก็อยู่ปีครึ่งสองปีเท่าไหร่นะ
อ๋อ
มันก็ยังเป็นได้นะในอนาคตก็ยังเป็นได้
อ่า
ถึงวันหนึ่งมันมีเหตุการณ์ที่จะต้องลาออกปรับเปลี่ยน
อ่า
มันก็ยังเสนอคนอื่นเข้ามาได้
คือความเป็นแคนดิเดตยังอยู่
ยังอยู่ฮะ
และด้วยอะไรสถานการณ์การเมืองที่ยังไม่นิ่งหรือไงท่านเลยนะฮะประเมิน
ก็ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ผมคิดว่าการการเป็นพรรคผสมเนี่ย
อืม
รัฐบาลผสมเนี่ย มันก็อาจจะมีโอกาสขัดขากันมีโอกาสไม่ถูกใจกันอะไรกันมันเป็นไปได้นะฮะ
อืม อืม
ตัวแทนพรรค
นั่นแหละครับดูเหมือนว่า ระยะยาว เดี๋ยวต้องคุยกันต่อเพราะพลเอกประวิตรยังไม่ลาออกจากสสและหัวหน้าพรรคด้วย สถานะแคนดิเดตนายกยังคงอยู่ผมพักครู่เดียวช่วงหน้าเราจะกลับไปที่ราชทัณฑ์นะครับกระบวนการขั้นตอนต่างๆ คุณทักษิณพักอย่างไรถูกคุมขังอย่างไร ยื่นอภัยโทษอย่างไรติดตามช่วงหน้าครับ